ขอเลือกก่อนขอเลือก Elsu ก่อน กดให้กูสวย และผมได้เล่นสักที ทีมเขาก็เปิดมาด้วยลาวิว ดูเหมือนว่าผมจะเจอกับลาวิวนะเกมนี้ มาครับผม สู่ RoV วันนี้ผมจะเล่น Elsu ซูมน้อยๆ ยิงกดยิงธรรมดาเยอะๆ ผมจะเลือกเป็นตีเร็วก่อนนะ แล้วก็ออกรองเท้ากันซีซี เพราะว่าผมเจอกับโทโร่และก็ลาวิว แล้วแทงเราใส่กันแล้วว่าหนึ่งต่อหนึ่งไม่มีใครไปช่วย ผมก็จะซูมยิงลาวิวนะ อ้าวแล้วยืนนิ่งยิงเธอด้วย เรียบร้อยโดนไปหนึ่งเม็ด วินาตาย่ามากับโทโร่มา แล้วอาเลนเรามายิงไม่โดน แบบนี้ต้องยิงธรรมดา ไปไหนนาตาย่าวิตอนนี้สามต่อสามยิงธรรมดาไปดิ กดยิงไปดิ กดยิงไปดิ เทนเราจะตาย ยิงช้า ยิงช้าแต่เจ็บ ไปไหนโทโร่ โดนไหมโอ้โหซูมไม่โดน และตอนนี้ยิงนาตาย่าไปไหน flicker ยิงไป
กลับมาช่วยกูก่อน
ตายไหม เรียบร้อย ลาวิวตายไปอีกตัวหนึ่ง ผมได้โอเค ผมได้ first blood และนาตาย่าก็รอดไปได้ ที่จริงนาตาย่าเกือบตายแล้วนะ แต่ว่าไม่แบบมันมันอยู่ระยะไกลเกินไง เอาเอาฟ้าเลยเอาฟ้า ดักฟ้าก็เลย ป่ามาป่ามาป่ากำลังมา ป่ากำลังมาโทโร่มา ลาวิวมา ขอป่าได้ไหมไม่ได้วะ คิริโตะดูเหมือนว่าโดนเสร็จเจ็บไปแล้ว และลิงเรามาและเทนเรามา ตอนนี้ทีมเขาก็มาสามเพราะว่าป่าเขาก็อยู่ฟ้า ผมยิงผมเก็บก่อน และก็ซูมยิงลาวิวไปหนึ่งดอก โดนไหมยืนนิ่งแบบนี้ก็โดนไปดิหนึ่งพันหนึ่งพันเก็บเขาหรือเปล่า เทนเราเข้าหรือเปล่า เทนเรายืนนิ่ง ไม่เข้าลิงเราตีป้อมไม่ใช่ ตี creep อยู่ ผมยิงธรรมดาไป ยิงธรรมดาไปมันจะตาย มันจะตาย นาตาย่ามาไม่รู้อ่ะกูยิงก่อน อ้าวโทโร่หนีไปได้ ผมซูมและผมซูม ตอนนี้สี่สี่สี่สามสี่สามยังไง เอาดิโทโร่จะตาย โทโร่จะตายเรียบร้อยสวย นาตาย่านาตาย่าไม่รอดโอเค นาตาย่าไม่ใช่ไม่รอดคือมันรอด คือกูกูพูดผิด นั่นแหละคิริโตะตายไปโอ้โหถือว่าแลกกันไปนะผมแมตช์นี้ ลิงมึงมาดิแล้วลิงเข้าตอนนี้ แล้วจะตายแล้วลิงจะตาย ผมยิงได้มาตัวนึง เก็บป่าเขาไปได้ แล้วผมถอยแล้วผมถอย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มึงเอากูสุดเลยแน่
ไอหยานไอหยานโอ้โหเรียบร้อย แล้วผมซูมแล้วผมซูม ทีมเขาสามทีมเราสามทีมเราไม่มี mage มาซูมยิงไป และเทนยังไงเทนเข้าหรือเปล่าอาเลนคิริโตะเข้าแล้ว แล้วผมยิงธรรมดากดยิงธรรมดากดยิงธรรมดา กดยิงธรรมดามีเรียบร้อยแค่ที่ตายไปหนึ่งโอ้โหป่ามาป่ามา flicker ถอย flicker ถอยโทโร่ โทโร่โอ้โห โทโร่ stun ผมไปได้กูตายเลยดูเหมือนว่าช็อตเมื่อกี้ผมจะแจกอีกแล้วแล้วงัวหลงฝูงแล้วงัวหลงฝูงเอาดิเอาดิสามรุมหนึ่งมึงแทงเหรอมึงแทงเหรอกูยิงยิงธรรมดามันไปไหนมึงไปไหนแล้วกูซูมแล้วกูซูมโดนเต็มเต็มเรียบร้อยตายครับผมได้เทนไปอีกแล้วลาวิวมาช่วยเทนถอยเทนถอยเทนเลือดน้อยแล้วผมซูมแล้วผมซูมนัดเดียวครับผมเม็ดเดียวแตก ลาวิวเอาเอาเอาฟ้าต่ออุ้ยนาตายามานาตายามา คิริโตะมึงถอยไหมมึงไม่ถอยก็เข้ามาช่วย โอ้โหดูเหมือนว่าคิริโตะจะไม่เห็นหรือเปล่า นั่นไงนั่นไงเรียบร้อยแล้วกูซูมพลาดด้วย แล้วเทนเข้าเทนเข้าเทนเข้าแล้วกูซูมสวยแล้วแทงกูถอยแล้วกูยิงขู่กูยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่โอ้โหไม่ทันแล้วเทนมึงจะเข้าทำไมเมื่อกี้มึงถอยหาเพื่อโทโร่มันจะเล่นวะแล้วแล้วคิริโตะโดดไปแล้วคิริโตะโดดแล้วทีมมันมาแล้วกูยิงธรรมดาโทโร่จะตายยิงอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยป่ามาไอลิงมึงช่วยหน่อยโอ้โหลิงมาช้าเกินไปคิริโตะตายแล้วผมยิงแล้ว
กูช่วยแล้วทำไมมึงไม่ช่วยกู
ผมยิงธรรมดาเรียบร้อยลิงตายไปอีกแล้วเทนเทน warp เทน warp ผมยิงคู่ไปก่อนเพื่อให้โอ้โหเทนเข้าเทนเข้าโอ้ยกูยิงดิกูยิงอีกนัด
เก๋ามากก็เข้ามาเลย
เดียวนัดเดียวเท่านั้นกูโดน stun กูซูมแล้วกูซูมแล้วกูยิงไม่โดนโอ้โหเสียดายมากยิงธรรมดาอีกแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนาตาย่ามันจะตายละเสียดายจัดเลยฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนเพื่อผมจะได้ item ตีเร็วอีกชิ้นหนึ่งเอามังกรก่อนสวยขอบใจแทงแล้วกลางบวกและกลางบวกนาตาย่ายืนยิงอยู่เรียบร้อยผมได้ช่วยมาหนึ่งตัวโอเคตอนนี้ซูมแล้วกูซูมยิงโทโร่โทโร่โอ้โหยิงไม่โดนมึงยังไงมึงยึกยักเกินไปแล้วผมยิงธรรมดามันเกือบตายมันเกือบตาย
พวกมึงอะรู้จักกูน้อยเกินไป
อุ๊ยอุ๊ยเรียบร้อยดิสวยมันไม่รอดตีป้อมตีป้อมต่อเลยตีป้อมต่อโอเคสวยขอบใจขอบใจ ฟาร์มต่อนะครับผมตอนนี้ผมคิวมาหกละลาวิวยังไงมึงดงตีนนะ ดงตีนนะเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งอ้าวหย
ฉันจะล้างแค้นให้เจ้าเองลาวิว
านยังไงหยานยังไงหยานจะเอาวะหยานจะเอาวะเม็ดเดียวเรียบร้อยอ้อยยังไงอ้อยอ้อยหนีอ้อยหนีโอเคเอาป้อมเอานาตายานาตายายังไงโอ้โหยิงไม่โดนไอ้เหี้ย สวยเม็ดเดียวไม่ได้ลาดไม่ได้ลาดแค่ช่วยเพื่อน ตอนนี้ผมก็คิวไปเก้าแล้วนะครับผมยังไงป่าจะเอาหรือเปล่าแล้วกูซูมยิงป่าเอาดิเทนเข้าครับผมแล้วกูกด ulti ถอยทำไมกดผิดโทษทีแล้วกูยิงแล้วกูยิงยิงไอ้งัวมึงหลงฝูงอีกแล้วนะมึงไปไหนเรียบร้อยสิบคิวตอนนี้ลาวิวยังไงแล้วกูซูมยิงลาวิว อุ้ยโดนใครไม่รู้โดนหยานมาตัวหนึ่งแล้วยิงธรรมดายิงธรรมดามันเข้ามันเข้า
ฉันจะตายตามนายไป
ก็โดนไปดิตอนนี้กูเดือดจัดเลยตอนนี้อ่ะ คือผมตีเร็วมากตอนนี้นาตายามาอีกแล้วกูตีเร็วแล้วกูตีเร็วยิงเร็วยิงเร็ว ได้โอ้โหไม่ได้ตัวเองอีกแล้วถอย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 ก่อนตอนนี้เหลือมันเกิดมาประมาณสองตัวโอเคเดี๋ยวผมยิงยิงฟ้ายิงแดงไปก่อนนะแล้วป่ามาแล้วป่ามายังไงบวกเลยบวกเลยแล้วผมเข้าแล้วผมช่วยแล้วผมช่วยเม็ดเดียวเม็ดเดียวอีกแค่เม็ดเดียวเอาเอาเอางัวก็ได้กูเอามึงก็ได้ กูเอามึงก็ได้มึงหลงฝูงอีกแล้วนะช่วยเพื่อนเห
ไม่ได้แดกผมหรอก
รอกู flicker กู flicker ยิงเรียบร้อยโอ้โหเดือดจัดเลยตอนนี้ลาวิวมาอีกแล้วแล้วกูยิงเรียบร้อย double kill สองตัว ยังไงป่ายังไงป่ายังไงยึกยักยึกยัก mage ยังไงมาสามตัวแล้วกูยิงธรรมดากูหลบหลังแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงคิริโตะจัดการเองสวยราชาย่าแล้วกูยิงธรรมดาโอ้โหอ้อยมาอ้อยมา อาร์ โอ อียังไง
Elsu นายมันโหดจริงๆ
โอ้โหไม่ได้ kill อีกแล้ว แต่ว่าผมจบได้เลยนะผม kill ไปสิบสามตัวละถือว่าโอเคละสิบ kill ขึ้นก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับผมงัวมาขออีก kill ขออีกหนึ่ง kill ขออีกหนึ่ง kill อย่าเพิ่งจบขออีกหนึ่ง kill กูขอยิงอีกโอ้โหไม่ได้ลาวิวแทนลาวิวมาแทนโอ้โหเรียบร้อย ลาวิวก็ไม่ได้ว่ะแต่ว่าไอ้งัวมันไปนอนตายข้างบ่อเลยเว้ยแล้วผมกดเพิ่มดาวไปอีกหนึ่งดาวเป็นสองดาวใครได้ เอ็ม วี พี มันคือผมนี่เอง Elsu มือยิงธรรมดาโคตรเท่ช้าๆแต่ชิวๆโคตรโหดโคตรอันตรายเกมนี้ก็จบไปนาทีที่สิบสองนะครับผมผมยังขาดของอีกแค่สองชิ้น damage ก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะสกอร์อยู่ที่ สามสิบต่อสิบสี่ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่ สิบห้าจุดสี่ เอ็ม วี พี